การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้า
จากร้านสอทวีทรัพย์เคมีเกษตรค่ะ ถ้าเขาไม่ดีเขาไม่อยู่ได้นานถึงจะครบร้อยปีแล้วค่ะ
ชัยฟ้าเกษตรพันธุ์จังหวัดอุตรดิตถ์ปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดของปุ๋ยเมืองไทยผลผลิตเพิ่มใช้หัวคนป่าครับ
จากบริษัทส่งไทยจังหวัดนครราชสีมาครับปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดปุ๋ยคุณภาพจริงๆ
จากร้านบอลการเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับปุ๋ยที่ดีเกรดที่ดีคุณภาพที่ดีต้องปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับผม
ร้านบ้านเราเกษตรจังหวัดระยองนะคะคุณภาพอันดับหนึ่งเลยนะคะคนป่า
จากจังหวัดเพชรบุรีครับร้านสมบูรณ์โชคเขียวทนเขียวนานครับเกษตรกรชอบใช้แน่นอนครับ
เกษตรแปดห้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะปุ๋ยตราหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรไทยค่ะ
ก็ฉอยนะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพการตลาดถือว่าดีเยี่ยม
จาก จี เอส อโกเทค อำเภอพลพิสัยหนองคายปุ๋ยดีมีคุณภาพ
อี วาย อินเตอร์เทรดจังหวัดสระแก้วครับชื่อนี้มั่นใจจริงๆยิปซีซอยครับ
ร้านอจกจุกรสุดเลิศนะครับอยู่กำแพงเพชรครับระดับคุณภาพดีกว่าแบรนด์อื่น
อยู่ร้านเจพุทธีรัตน์จังหวัดจันทบุรีนะครับที่ผมทับใจมากที่สุดคือรูปลักษณ์กระสอบฉูดฉาดเห็นตะไคร้
ก็เชียร์ที่ขวดค่ะยากำจัดวัชพืชภายใน ยี่สิบ นาที
จากร้านอุดมเมตโกสว่างแดนดินครับสกลนครปุ๋ยคนป่าแล้วก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพแนะนำครับ
ร้าน เอ พี สิบสี่ จังหวัดชัยภูมิอ๋อรักหมอคนป่าเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ร้าน ที เอ เอ ชัยภูมิการเกษตรนะครับเขตพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับสำหรับหัวคนป่าให้สามคำนะครับปุ๋ยมันดี
จากร้านสอเกษตรพันธุ์ลพบุรีค่ะเกษตรกรมั่นใจเลือกใช้ปุ๋ยหัวคนป่าค่ะ
จากชัยสิริพืชไร่จังหวัดขอนแก่นปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องหัวคนป่าเท่านั้นค่ะ
ร้านเทนวิทย์การเกษตรจังหวัดตราดหัวคนป่าแตกใบดีแตกกระดอดทั้งปีหัวคนป่า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพได้ใจใช้หัวคนป่าคุณภาพได้ใจใช้ปุ๋ยหัวคนป่า
ปุ๋ยหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกร
ครับนี่คือเสียงยืนยันจาก ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตราหัวคนป่าของบริษัทยิปอินซอย ก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับส่วนหนึ่งเท่านั้นจากทั่วประเทศนะครับยืนยันนะครับทุกสาขาขายดีพี่น้องเกษตรกรมั่นใจนะนี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดนี่คือปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับนะห้าสิบกิโลกรัมเนื้อปุ๋ยล้วนๆอัดแน่นเต็มกระสอบ no filler ไม่มีสารเติมเต็มใส่ปนเปื้อนให้มันเปลืองพื้นที่ไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะครับนะกับเราบริษัทยิปอินซอยยืนหยัดอยู่ในวงการเกษตร ยาวนานก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรมั่นใจเอาไปใช้ได้กับปุ๋ยตราหัวคนป่า มาไปว่าข่าวของเรากันต่อ อ่ะส่วนเรื่องของการโกงหลอกลวงอะไรกันนะครับนะที่จ้องที่จะมาดูดเงินเราหลอกเงินเราเนี่ย ก็ยังจับกันอยู่นะอืมมันยังไม่ล้มหายตายจากเชื้อชั่วเชื้อสารเลวพวกนี้นี่มันตายยากครับอืมมันตายยาก นี่ก็ดักจับนะไอ้นี่ไปทำงานให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไอ้ขายชาติเนี่ย อ่าไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้นี่มันเป็น มันปลอมเป็น เอ่อเจ้าหน้าที่ อ่าหลอกเข้าไปท่านผู้ฟังครับ ไปดูกันหน่อย นะนี่ก็กลับเข้ามาเจ้าหน้าที่เขารออยู่แล้วนะครับความมับเขาให้ไปรับเวรรับกรรม นักข่าวรายงานครับทางพันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพรผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วอันนี้ก็ได้รับการประสาน จากตำรวจไซเบอร์ที่สี่ บอกว่าขอให้ตม.สระแก้วเนี่ยจับไอ้หมอนี่หน่อยมันชื่อวิสรุต ทองสูงเนินอายุยี่สิบห้าปีมันเป็นคนหมู่แปดตำบลบางกระเจ็ด อำเภอบางคล้าฉะเชิงเทรา ซึ่งเป็นผู้ต้องหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันปลอมเป็นเจ้าหน้าที่กองการคลังจังหวัดสุโขทัยและเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลาง โดยผู้ต้องหาเนี่ยหลอกลวงข้าราชการบำนาญวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีชาวจังหวัดลำพูนครับหลอกให้กดแอปเพื่อรับเงินบำนาญ นะทำให้สูญเงินไป เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหนึ่ง บาท นะแล้วก็เขาก็แจ้งความไว้แล้วก็มีหมายจับ ของศาลจังหวัดลำพูนด้วยนะข้อหาร่วมกันลักทรัพย์นะครับ นะแล้วก็หลากหลายข้อหาเลยแหละ ซึ่งก็จากการสืบสวนของตำรวจไซเบอร์นะเขาก็สืบทราบว่าไอ้นายวิสรุตเนี่ย มันไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ฝั่งปอยเป็ด ที่ประเทศกัมพูชาและกำลังจะเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยผ่าน จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว หลังจากได้รับการแจ้งประสานครับ ผู้กำกับตม.สระแก้วก็นำกำลังชุดสืบสวนออกปฏิบัติการเฝ้าตรวจบริเวณอาคารผู้โดยสารขาเข้าด่านตม.อรัญญประเทศจุดผ่านแดนถาวรคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว จนกระทั่งเจอตัวท่านผู้ฟังครับตำหนิรูปพรรณนะตรงตามหมายจับครับกำลังเดินข้ามสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาจากฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาเข้ามาที่อาคารผู้โดยสารขาเข้าด่านตม.เจ้าหน้าที่นำหมายจับควบคุมตัวมับเลย นะเขาก็แสดงหมายจับให้ดูใช่หรือเปล่านะมันก็ยอมรับว่านั่นแหละมันก็เป็นบุคคลตามหมายจับจริงเจ้าหน้าที่ก็เอาตัว ไปดำเนินคดีตามหมายจับของศาลจังหวัดลำพูนนะที่ตำรวจ ไซเบอร์กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ต่อไป เขาก็เก่งเหมือนกันนะนะครับนะรู้ว่าใครเป็นใครไอ้ไอ้ตัวไหนตัวจริง แล้วมันจะกลับมาเมื่อไหร่เออ การข่าวนะการสืบสวนอะไรต่างๆของตำรวจไซเบอร์เขาก็โอเคนะ นะครับแต่ก็ ยังคงจะ กวาดให้หมดไปเร็วๆนี้ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นนะเราประชาชนชาวบ้านชาวช่องอย่างเราก็ต้องยังระมัดระวังตัวอยู่นะ เบอร์แปลกๆใครก็ไม่รู้มันจะอ้างอะไรก็เรื่องของมันนะครับเราไม่รู้จักมันนะพ่อมันแม่มันเราก็ไม่รู้จัก นะก็ไม่ต้องไปคุยนะครับไม่ต้องไปเคลิ้มไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้น ขู่เราอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ นะไม่ต้องไปกลัวอยากจับก็มาจับเดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรผิด นะมีสติอยู่ตลอดนะครับนะหวังว่าแฟนๆรายการคงจะไม่มีใครตกเป็นเหยื่อนะเอาเรื่องอย่างนี้นะมาอ่านมาเล่าให้ฟังเนี่ยโอ้ยสองปีสามปีแล้ว นะครับมันมีมุกใหม่มีอะไรต่างๆก็เอามาบอกกันตลอดนะครับ นะเพราะว่า ยังไงเสียเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็จะต้องมีไอ้พวกนี้มันโทรมาหานะจะได้รู้เท่าทันมันก็หวังนะว่าแฟนๆรายการคงจะไม่มีใครตกเป็นเหยื่อนะนะไม่งั้นเสียชื่อแฟนรายการข่าวชาวทุ่งนะของตะวันชัยมด นะครับ อ่ะวันนี้ก็มีมุกใหม่ของมิจฉาชีพอีกแล้วเหมือนกันนะครับชักชวนให้ลงทุนบริจาคการกุศลนะครับ นะไปดูกันหน่อยเรื่องนี้นี่ก็นางสาววงอักเคือ บุญสนนี่ก็เป็นโฆษกของกระทรวงดิจิทัลนะก็เปิดเผยบอกว่าช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึง สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่นะศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ก็คือ ศูนย์ต่อต้านพวกสแกมออนไลน์อะไรพวกนี้หลอกลวงทางออนไลน์เนี่ยนะครับนะ ก็มีรายงานเคสตัวอย่างอาชญากรรมออนไลน์ที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากการถูกหลอกลวงจำนวน ห้า เคสครับ ก็มีคดีที่หนึ่งหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อรับรางวัลหรือวัตถุประสงค์อื่นๆมูลค่าความเสียหาย สองล้านแปดแสนห้าพัน บาท โดยผู้เสียหายได้รับการติดต่อจากมิจฉาชีพผ่านทาง TikTok ชักชวนให้ลงทุนเกี่ยวกับการกุศล BitDance จากนั้นก็เพิ่มเพื่อนทางไลน์แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกแล้วให้โอนเงินเพื่อทำการลงทุน รอบแรกที่ทำการกุศลได้เงินคืนหลังจากนั้นให้เพิ่มจำนวนเงินลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผู้เสียหายสอบถามถึงยอดเงินการกุศลก็พบว่าไม่มีการตอบกลับและไม่สามารถถอนเงินออกหรือคืนเงินได้ครับนะ คดีที่สองหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อทำงานหารายได้พิเศษอันนี้มูลค่าความเสียหาย ห้าแสนเจ็ดหมื่น โดยผู้เสียหายได้รับการติดต่อทางไลน์ชักชวนให้ทำงานหารายได้พิเศษ โดยการให้โอนเงินบริจาคกับคนยากไร้เพื่อรับผลตอบแทน มีคนสนใจก็โอนเงินไประยะแรกก็ได้รับผลตอบแทนจริง ต่อมาเนี่ยก็ ต้องการได้รับผลตอบแทนมากขึ้นก็โอนเงินไปเรื่อยๆเพื่อเลื่อนระดับชั้นให้สูงขึ้น